โดยพิธีในภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชน ได้ร่วมการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมให้กับกัลยาณมิตรหาบุพมาลี โดยมีกัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์และกัลยาณมิตรศรีมอนแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนได้ทอดผ้าบังสุกุลจีวร ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้า จากนั้นเป็นพิธี ถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสมพรปาระเคน และกัลยาณมิตรสุรศักดิ์จันทพาหะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้คณะสงฆ์นะคะได้นำกล่าวสาธุชนค่ะให้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้พระเอกชัยกันตะปัญโยก็ได้เมตตาเทศสอนธรรมะก่อนที่ทุกท่านจะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ยังความปลาบปลื้มใจให้แก่ทุกท่านที่มาร่วมงานนะคะ และทั้งที่ได้รับชมกิจกรรมงานบุญออนไลน์ ผ่านทางระบบซูมเป็นอย่างยิ่งค่ะ